นี่หมาดำตัวนี้แหละครับ ฮู้จักความแฮงแฮงนี่ มานี่แล้ว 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 โอ้ นั่น เฝ้ารถอยู่ใต้ท้องรถเลย เดี๋ยวสิหาแนวกินให้ ฮู้จัก อ่ะ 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 มานี่แล้ว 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 ฮู้จักความปานหมาเว้ย ฮู้จักความปานหมา โอ้ หมาเราเฝ้าบ้านกลางคืน เฝ้ารถกลางวัน เดี๋ยว เดี๋ยว เอาดูก เอาดูก เอาดูกให้หมาก่อน บ่เปลืองคือคนดอก คนกินเนื้อ หมากินดูก คนกินเนื้อ หมากินดูก อ่ะ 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 มานี่เร็ว มานี่เร็วหมา นี่รองเท้าคู่นี่นะ มื้อเช้ากลับมาแต่วัด เหลือข้างเดียว เหลือข้างเดียว อีกข้างหนึ่งมันเอาไปพู้น หน้าบ้านวะ อ่ะ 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 เร็ว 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 อ่ะ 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 มาเร็ว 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 กิน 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 บ่กินข้าเฮ็ดหลอดเด้ <laughs> บ่กินดูกเว้ย บ่กินดูกเว้ย บ่กินดูก ฮู้จักความปานหมา โอน เออ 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 มา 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 ฮู้จักความปานหมา มานี่มา มาลูกมา พี้ มา ฮู้จักความปานหมา นี่ อย่าลักรองเท้านี่เด้อ อย่าลักรองเท้านี่เด้อ เด้อ ของพ่อเด้อ 350 บ่ได้คู่นี่ 350 เลย อ่ะ พอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ